ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภคนเนาะ คลิปนี้นะครับเป็นหลักหน่วยบนแบบคู่คี่นะครับ เป็นสูตรเก่าเด้อสูตรเก่านะครับ ซึ่ง งวดที่แล้วก็ลงอยู่นะครับ มันได้เนี่ย หกแปดศูนย์สองสี่กับสี่หกแปดศูนย์สองมันเป็นเลขคู่ เพราะว่า มันเป็นหลักหน่วยบนแบบคู่คี่นะครับ อ่าที่นี่ผมก็อยากเขียนให้หน่อยๆที่อ่าทีนี้ทาง YouTube นะครับเขาบ่ให้เฮ็ดแบบว่าเอาของเก่ามา มา เขียนเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยสิมันมันบ่ได้นะครับ เขาบ่ให้เฮ็ดแบบนั้นเนาะ เขาแจ้งเตือนมาผมอัปโหลดแล้วมันเขาบ่โหลดให้นะครับ เขาว่าเอาของเก่ามามาเพิ่มเติมอีกนิดนึงมันง่ายเกินไปมันจังใดดอก แปลภาษาอังกฤษกะ บ่คนอันนั้นปานใด นะครับ ก็เลย เอามาให้พี่น้องนะครับ ศูนย์บ่ได้ยากนะ ตามสไตล์ช่องเฮานะกันนี่ละ ผมก็อยากเฮ็ดให้เบิ่งเลยนี่อยากก็แค่เอาอ่า สิบบนบวก สิบครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวสามบวกหนึ่งบวกเก้าไปจังซั่นมันก็ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกเก้าเป็นสาม สามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งเนาะ นั่นละนะครับตำแหน่งที่ใส่กันนี่ละ นะครับ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกเก้าเท่ากับ สาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งนะครับมันเป็นเลขคี่ ผลออกที่เก้าสองสองหกศูนย์ห้านะครับเลขห้าก็มาที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะ เพราะว่าเขามาหาหลักหน่วยแบบคู่คี่เนาะ เลขห้า นะครับ อ่า วันต่อไปนะครับก็คือ สิบล่างบวกสิบ <coughs> ครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับอันนี้ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งเด้อก็คือหนึ่ง บวกหกบวกเจ็ดนะครับมันก็จะได้อะไรล่ะหนึ่งบวกหก เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ได้เลข สี่หก แปดศูนย์สองนะครับ สี่หกแปดศูนย์สองออกหนึ่งหกเก้าห้าสามศูนย์เลขศูนย์นะครับมาที่ตำแหน่งหลักหน่วย งวดต่อไปสิบนะครับ สิบล่างคือหก บวกหกบวกหนึ่งนะหกบวกหกเป็นสิบสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับ อ่า สาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งเป็นเลขคี่นะครับหลักหน่วยเป็นเลขคี่ ออกสองหกศูนย์สี่ห้าสามนะครับเลขสามมาที่ตำแหน่งหลักหน่วย ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สูตรนี้มีผิดอยู่งวดหนึ่งมั้งนะครับน่าจะผิดอยู่งวดหนึ่งเนาะ วันนี้ละ คาดว่านะครับเพราะว่าของเก่ามันมันหลุดอยู่แล้วนะแต่ว่าผมก็ต้องเฮ็ดซ้ำให้เบิ่งนะครับหลุดก็คือหลุดไปนะครับบ่ว่ากันเนาะ อ่าหนึ่งบวกหกบวกแปดนะครับหนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าได้ห้า เจ็ดเก้า หนึ่งสามนะผลมันออกพี่ดอกออกแปดเจ็ดสองนะครับก็คือผิดงวดนี้ นะครับ อ่ะขีดไว้ใส่ละ ขีดใส่ก็ขีดโดนเนาะ งวดต่อไปนะครับ หก บวกสามบวกหนึ่งนะครับหกบวกสาม เท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบได้เลขศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับ ศูนย์ สอง สี่ หก แปดผลออกเก้า หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด แปดเลขแปดนะครับ มาที่ตำแหน่ง หลักหน่วย งวดต่อไปนะครับ งวดต่อไปก็คือ เก้าบวกสองบวกหนึ่งนะครับเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ สอง สี่ หก แปด ศูนย์นะสอง สี่ หก แปด ศูนย์นะครับ คือหลักหน่วยงวดต่อไปผลออกสาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง สองนะครับเลขสองมาที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ มันเป็นสองสูตรนะ หลักหน่วยนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปเดียวกันนี่แหละสองสูตรนะครับ อ่างวดต่อไปนะครับ สี่บวกเก้าบวกเก้านะครับสี่บวกเก้า เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกเก้า แม่นบ่ โอ้สามเพิ่นวะ สอง บวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวก หนึ่งเอ่อสิบเอ็ดบวกเก้าเท่ากับยี่สิบนะเก้า สอง สิบแปด สิบแปดมาบวกนี่ก็เท่ากับยี่สิบนะครับเท่ากับศูนย์ สอง สี่ หก แปดเป็นเลขคู่นะครับเป็นเลขคู่ลงหน้าลงหลังล่ะมันเท่าเรากันสิล่ะ <laughs> ขอขออย่าให้ลงตัวเลขกันแล้วกันอย่านะ อ่าศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับงวดต่อไปเจ็ด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สองนะเลขสองนะครับก็มาที่ตำแหน่งหลักหน่วย นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เราก็ใช้เลขหก นะ หกบวกห้าบวกห้านะครับ หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเท่ากับสิบหกได้เลข อ่า หก แปด ศูนย์ สอง สี่นะ หก แปด ศูนย์ สอง สี่ก็คือนี่แหละอันนี้คือของเก่ามันนะครับเนี่ย ที่ผมลงให้นะครับหก แปด ศูนย์ สอง สี่นะของงวดที่แล้วนะครับ อันนี้อีกสูตรหนึ่งเนี่ย อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้ กับบ่ยากคือกันนะใช้สามตำแหน่งนะครับบวกกันใช้สามตำแหน่งบวกกัน อันนี้ขออนุญาตใส่ปากกาดำด้วยบัดนี้มันที่ มันที่สับสนแต่ว่าปากกาดำเลยซื้อมาใหม่ๆเด้ซื้อมาใหม่ๆมันมันออกชัด ชัดโพดมันสิเสีย กระดาษหนาต่อไปมันสีนั่น เอ่อ อีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็สิใส่ เอามันเริ่มเข้าจังหวะนี้ป่ะ ปึ๊บปึ๊บโอเคสองหกศูนย์เนาะ ใช้หลักร้อยนะครับ ร้อยบนบวก สิบล่างบวกหน่วยล่างได้บาทนี่ นะเอาร้อยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างพี่น้องอย่างงงเด้อ สี่นะครับบวกหนึ่งบวกหนึ่งสี่บวกหนึ่งเป็นห้าห้าบวกหนึ่งเป็นเลขหก นะครับ เป็นเลขหก หก แปด ศูนย์สองสี่นะหกแปดศูนย์สองสี่ซึ่งมันออกสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสองที่ว่าสูตรนี้ผิดนะครับอ่าสูตรนี้มาเขานี่ นะ สูตรที่ว่ามันได้เลขคู่ ก็มาเขาเขาแทนนะครับ เนี่ย อันนึงมันได้เลขคู่อันนึงมันได้เลขคี่นะครับ แต่ว่าก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอกว่า นะครับ เลขสอง อ่ะ เพราะว่าเขาสิหาตัวชนเนาะ อ่างวดต่อไป นะครับเขาก็ใส่หลักร้อย หลักร้อยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับร้อยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างก็คือเจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับอ่ะชนเลขคู่นะครับชนเลขคู่ มันก็ออกสี่ เจ็ด แปดนะครับชนที่ได้คือกันเลยนะครับ ได้คือกันก็คือ นี่ เห็นบ่ ศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับศูนย์ สอง สี่ หก แปด นะครับ แต่ว่านั่นละอย่างที่ผมบอก YouTube เขาให้เฮ็ดใหม่เขาบ่ให้เอา มาเพิ่มเติมเอาหน่อยๆเขาว่ามันบ่ได้ เขาว่ามันจังไดล่ะบ่รู้คือกันนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับงวดต่อไปนะครับสี่ บวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนำเด้อ ร้อยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างก็คือสี่ บวกเก้าเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งเท่ากับสิบสี่ ได้เลขสี่นะครับสี่ หก แปด ศูนย์ สองอ่ะชนกันที่เลขคู่นะครับ ก็ออกแปด หนึ่ง สองนะอันนี้เขาเรียกสองอันตัวนี้ก็เขาเรียกสองนะครับ อ่างวดต่อไปนะครับหลักร้อยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ บวกสิบล่างบวกแปด แปดบวกสี่เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกหกเท่ากับสิบแปดได้เลขแปดนะครับเนี่ยได้เลขแปด แปดศูนย์สองสี่หกอ่ะชนกันที่เลขคู่นะครับแปดศูนย์สองสี่หกออกสองศูนย์สองนะ เลขสอง นะครับก็เข้า อ่างวดที่ผ่านมานะครับเขาก็ใช้ร้อยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับก็คือสองบวกหกบวกหก สองบวกหกเป็นแปด สอง บวกหกเป็นแปด แปดบวกหกเท่ากับสิบสี่ได้เลข สี่ หก แปด ศูนย์ สอง นะครับสี่หกแปดศูนย์สอง อันนี้นะครับเนี่ยสี่หกแปดศูนย์สองอันนี้ของเก่านะ อ่าสูตรแรกจะได้หกแปดศูนย์สองสี่นะครับนี่ก็คือแบบนี้นะครับมันก็เข้าที่เลขหกนะเลขหก ทีนี้มาอ่า มาเบิ่งงวดปัจจุบันนะครับงวดปัจจุบัน สูตรแรกก่อนเนาะสูตรแรกก็คือ สิบล่างนะครับบวกสิบ ครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปด สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับสิบห้าได้เลข ห้า เจ็ด เก้า สามหนึ่ง อ่ะ นะครับห้าเจ็ดเก้าสามหนึ่งคือ หลักหน่วยทีนี้สูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองก็ร้อยบนนะครับ ใช้ร้อยบน ร้อยบน ก็คือเลขสี่บวกสิบล่างบวกหน่วยล่างเท่ากับนะครับสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสี่เท่ากับสิบสอง สอง สี่ หก แปด ศูนย์อ่ะ งวดนี้บ่ชนนะครับ เฮ็ดออกมาแล้วมันบ่ชน ไม่ชน อืม ไม่ชนมันบ่ชนอ่า บ่ชนกัน หลักหน่วยเบิ่งก่อนเด้อ อันนี้อันนี้คือหลักหน่วยโดยตรงนะ ก็คือเก้าศูนย์หนึ่งนะครับของงวดที่แล้วนี่มัน หลักหน่วยโดยตรงคือหกเจ็ดแปดนะครับ เนี่ยมันงวดที่แล้วเนี่ยมั่นใจหลักร้อยกับหน่วยนะ หลักสิบไม่มั่นใจนะครับก็เลยเว้นไว้ให้พี่น้องไปเติมเอง มั่นใจกับเป็นนี่แหละอันนี้เลขออกเราจะมาเติมดอกสี่สี่หก อ่าอันนี้หลักหน่วยโดยตรงงวดนี้ก็คือเก้าศูนย์หนึ่งถ้าเก้าศูนย์หนึ่ง มันก็ เป็นเป็นมาได้ถึงสองศูนย์เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเลขคู่ ก็น่าจะเป็นเลขศูนย์ นะครับ ถ้าเลขคู่มาก็น่าจะเป็นเลขศูนย์ ถ้าเลขคี่มาก็เป็นเลขเก้ากับหนึ่ง นะครับ หลักหน่วยเด้อหลักหน่วยหน่วยบนนะครับ ถ้าเลขคี่มาก็น่าจะเป็นเก้ากับหนึ่งถ้าเลขศูนย์ ถ้าเลขคู่มาก็น่าจะเป็นศูนย์ตัวเดียวนะครับ ก็ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งนะครับก็โอเค คลิปนี้ก็เอา หลักหน่วยบนแบบคู่คี่มาฝากนะครับ เดี๋ยวที่ เบิ่งหลักสิบอีกที่หนึ่งว่าหลักสิบมันได้เลขคู่หรือเลขคี่หรือว่าแบบใดนะ แต่งวดที่แล้วหลักสิบบ่เขานะครับ หลักสิบบอกเลยว่าบ่เขา หลักสิบเลือกเป็นเลขคี่ผิดไปเลยนะครับ แต่งวดนี้ยังบ่ทันได้บวกเบิ่งก็น่าจะใส่สูตรเก่าแล้วก็ หาสูตรมาเสริมอีกสูตรหนึ่งนะครับก็โอเค นะ วันนี้ละที่ฟ้าถือสามตัวให้ได้ละต้องวิเคราะห์ต้องจัดให้มันดีๆก่อนนะครับ ต้องเอาสามตัวให้ได้นะครับ หลายหางแน่ก็สร้างมันนะก็โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ